เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหารจาก
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการจ่าทอล์ค Ep สองครับ ขอนำทุกท่านมาอยู่กันในมหากรรมของเทศกาลการเกณฑ์ทหาร
สอนให้มีระเบียบ
เราจะมาฟังความรู้สึก ในขณะจับใบดำใบแดง
ซ้ายหันขวาหัน
และ มีอะไรที่จะฝากถึงน้องๆที่กำลังอยู่ในเหตุการณ์ในปีนี้ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมผมกันเลยครับ
สวัสดีครับเรียวในดัตครับ ผมผัดหนึ่งทับหกสี่อยากจะฝากน้องๆว่าเข้ามานะครับ สนุกดี มีเรื่องให้ปวดหัวเยอะ ขอบคุณครับ
ตัดความรู้สึกตอนได้ใบแดงเป็นไงความรู้สึก
เอ่อผมไม่ได้จับใบแดงครับ ผมสมัครเข้ามาครับ อยากลองในสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำครับ
จัดไปนะครับสำหรับคนที่สมัครเข้ามานะครับคนต่อไป
ผมเจทัศน์ฝาประธานครับ ปัดสองหกสี่ครับ ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
ความรู้สึกตอนจับได้ใบแดงเป็นไงครับ
ครับรู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับ แต่ก็สนุกดีครับที่ได้เจอกับอะไรใหม่ๆครับ
เสีย เสียใจนิดหน่อยนะโอเค
สวัสดีครับวาครับปัดสองหกห้าก็ร่างกายไม่ต้องเตรียมครับเดี๋ยวที่นี่เตรียมให้เตรียมใจอย่างเดียวพอครับ
ครับ ผมไอเดทครับ
อะไรนะ
ไอเดท
ให้เดท
ความรู้สึกก่อนจับก็คือวาร์ปครับ
วาร์ปเลย
วาร์ปเลยครับ อยู่ดีก็มาครับ
โอเค
ฝากถึงน้องๆนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ
ขอสามคำให้กับทบหน่อย
ปล่อยลาเถอะครับ
อยู่เพื่อลาครับ
มาร์คเพื่อปลดครับ
แจม
รักทบครับ
เป็นพลทหาร รับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี